จำจำจมจำอะไรเงี้ยจำเราได้เรามได้มาพูดได้เริ่มมาเร่อยเรื่อยต่ากลิ้นที่แข็งมากรอจะอดมมือเจ้ไปวะไม่น่าจะรอดแล้วนะเออมือตายแกจะรอดไหมรอดแกรอดมือเจาแกไปละแม่รอดมือตายแล้วลวันนี้ให้เอาภาที่ทำบให้ดูภาพที่ทาบุญมีเยอะแยะเลยส่งให้ผมบ้างนะภาพที่ทาบุญก็คือต้มต้มต้มพริกตมน้อ้เาต้องประจาคอเขามาทาบุญเนี่ย นี่ยเลยนะครับก่อนก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็มีโอกาสได้รู้จักนาดำกินนาใช้หยอดดีกว่าใช้หยอดเนาะใช้หยอดมาจนถึงทุกวันนี้ติดคอตัวนั้นอ่ามันลายตาจนยาเนี่ยได้สุขภาพกลับมาจนถึงให้เดี๋ได้ด้วยความจำทุกอย่างกลับมาทีหมดแต่ยกขึ้นที่ไหนยกที่ครับยกลงจนสูงมังใหญ่นั่นตอนแรกยกไม่ได้เลยยกสองหมือนยกสองหมื่ยกถึงสองเกะผมมือด่างแล้ว เ้าสิบสามแล้วนะโอ้ยสี่เก้าสิบสามสู้เลยนะครับก็ถือว่าสินค้านะครับไ้งาดำของเรามันสุิงๆว่ามันชื่วยือได้เลยนไม่ใช่ก้ามไหนเราก็ไม่เราก็ไม่เชื่อเนาะเราจะไม่ดีหรือไม่ดีก็เราไม่เชื่อแต่ว่าคือตั้งแต่เป็นมาพอเรารู้สึกตัวว่าเรากินตัวนี้อยู่เราก็รีบหยดให้แม่เราทันทีเพราะลิ้นแข็งไงช่วงนี้แข็งช่วงนี้ก็คือมัน มันจะทําให้ตัวยาตัวนี้จะทําให้ลืลน่นลงคอแม่หรือเปล่าแล้วทําให้ลิ้นมันไม่ไม่แข็งหรือเปล่าแล้วก็คิดแต่เนี่ก็ไม่รู้เลยเนาะแต่เอาไว้ก่อนแล้วไม่มีอะไรอื่แล้วใช่ไหมพอดานเลี้ยวก็เหมือนก็ไหนก็ไหนโอเคค่ะท <c oughs> ีขึ้นแล้วก็มันค่อยๆดีขึ้นอางแขนที่สองสามวันที่ทอะไรที่ชินอ่ะซึ่งซึ่งก็ลูกสาวกัดใช่ไหมพอกัดปุ๊บ อยอดเอาเอ่อยอดกัดปุ๊บก็เอาบีให้แม่เอาน้ำมันอาน้ำมันหยอดให้แม่เสร็จปุ๊บก็เอาเปลือกใส่ปากตัวเองอ๋อเสียดายเสียดายอยู่เสียดายอยู่พอกัดปุ๊บหยอดสติดีตรงนี้หยอดไปกี่เม็ดกี่วันสี่เม็ดหยอดทีละสี่วันแรกมาสี่เม็ดสี่เม็ดที่แกช็อกแต่วันที่สองที่สามก็สามเม็ดสองเมตรมาต่อมาลที่เริ่มรู้สึกว่ามันมันมีความแตกต่างเริ่มมีขึ้นหนาอะไรประมาณเนี้ยเป็นเป็นสองอาทิตย์ สองอาทิตย์จะรู้สึกว่าคาไอลิ้นก็ไม่แข็งลิ้นไม่แข็งและความรู้สึกแกนี่คือคือมันค่อยๆมาเรื่อยๆจำรูปได้ว่านี่คือใครแกก็บอกอ๋อคือคนน,นั้นคนนี้แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือไม่รู้จักใครเลยจำไม่ได้วจำไม่ได้ให้ให้ยก,ให,ยกให้ยกมือไหว้น้พระเนี่ยไหว้พักแต่แกก็จะไม่ไหว้แกชื่อสตีแกเลืมไปแล้วไปแล้วเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วข้างนี้คือยกขึ้นแล้วก็ตกยกขึ้นแล้วก็ตกเขาพักหลังเราให้ให้ยามาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่านีแกก็ยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็แเราท่มาแลี่แหลตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เวลาเท่าไหร่ละกี่กี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนแล้วเดือนมาเดือนรอเือนกวาเมเดือนกว่าเนอะม่ใช้เขาเดือนที่สองจากวันนั้นอ่ะที่ว่าเรียวหมดสตไปทั้งหมดหือนไปแปดสิบหรือเก้าสิเอร์เ็ตอนนี้ยาย่ขึ้นมาเนี่ยออะไรกลับมาบ้างอะไรกลับมาบ้าง ขาก็กลับมาขึ้นอย่างเงี้ยเอาแมเมื่อก่อนเมื่อก่อนยายเป็ไงเมื่อก่อนต้องเอาอุ้มไปขี้อุ้มไปเที่ยวเมื่อก่อนน่นะแล้วตัวนี้นั่นแหละตอนนี่ยวอะไรไปเดินไปเดิน You do sometimes seeing eyes of mine of me in this sense I can look at you.